One friendly operator remaining. Op four, last operator standing. Op four eliminated. Mission successful.
จบละจบละจบละ
ผาง ระวังละระวัง
Get in get in เฮ้ยนะ
ประเด็นคือ defuser อยู่ข้างบน เฮ้ย
Located a bomb.
ใครบางงานยิง แนะนำมึงอย่าขึ้นทางนี้เว้ยขึ้นมา defuser ไว้แวน
ไปแวนไหน
นั่นแหละ
รู้เลยว่าแวนอะไร
นะครับ กูเตือนแล้วนะ ก็มึงขึ้นไปฆ่ามันน่าจะง่ายกว่า
มันไม่ยอมออกมา
เจเกอร์เนี่ยมันเฝ้า defuser อยู่ นี่แหละนะครับเห็นแบบแบบไหม
ไม่เห็น
อินวอล์ก
เย่
ไอ้นี่ฉลาดกว่า
เออเดี๋ยวก่อนสิ
เฮ้ยปาได้แล้วเว้ย เฮ้ย เอฟ ซี จอห์นวิกตายของกู
เอ้ยเอาไปเลยเออ
โอ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ไม่ได้แอม
ตบก่อนได้ดีมากเห็นไหมพอพอพอหาตาก่อน
เก็บ ฮาตามันเกี่ยวไหม
ตายก่อนไม่รู้นะ
รัดเลยเหรอ
เก็บสองจ้ะ
โอ้ยเจ็บ
โทษโดนสโมกอ่ะ
โดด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 
โดดโดดโดด
โดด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 
เยี่ยมเลยเลยสามบันไลแล้ว ไปอยู่ตรงนั้นนี่
เย้ โดมบอกมาทำอะไรกัน หูชุดมีไปฮะ เฮ้ย
ใครอ่ะ
โอ้ยเจ็บกระดองใจ โอ้ยเจ็บ
มันไม่มีไอ้แก๊สใช่ไหม
ฮะ
มันไม่มีแก๊สใช่ไหม
เออไม่มีถ้าได้ดูนะรู้สึกเหมือนตัวข้างหลังจะเป็นเติมไม้มั้ง เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้โห โอ้โห
มันไม่คิดจะจดจำบ้างเลยหรือไงเนี่ย
เออ หรือแบบว่ากูเป็นฮีโร่อะไรแบบนั้นเปล่า
ลง เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งตาม
มันอยู่ไหนอะ
แบ็คเบียด
แบ็คเบียดด้วยนะ อยู่ไหนอะ
ใครใช้ปืนสั้นยิงเล่นมาครับ เดี๋ยวใช้แบ็คเบียดปืนไอ เอส อาร์ ยี่สิบห้าอัปเดตมายิงทะลุได้แล้ว
นั่นไง อยู่นู่นท้ายเครื่องเลย
เมื่อกี้มันยิงทะลุไอ้นี่มา
ไปล่ามัน
โอ้ปืนมันก็ไม่หมดเนาะ
อะ
ยิงอะไรของมัน
มันยิงเพื่อน
มันยิงอะไรของมันเนี่ย
เลฟ
<laughs> ดูดูเอาเอาเอา
อ่ะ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 
คนมัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> โอ้ยตายเลย
ไปเร็ว
รอแดกรอแดก โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมตายคนแรกเลย ไซมอนชั้นสองตัวหนึ่ง
โอ้
มันคือเยเกอร์
ลูกหมดจ้า
เราได้คิดได้ไงนะ
ไม่ได้คิว
แวร์ได้วันมอ ออกข้างบนจำได้แล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างนอก
มันโดนลงไปแล้ว ตาย เอ้ยทำไมกูไม่ได้แอซิดวะ
เออ
ได้เหมือนกัน
เกมรัช
<laughs>
เอ้ยดู assist ผมดิ
เดี๋ยวมานะเพื่อน
อาทิตย์เท่าไหร่อะ
แดกไปก่อนว่าจะ
assist ห้า
ห้า
เขาจะไปไหนดีนะ
แล้วไม่รู้เราเมาควันอยู่
ออกควัน กูจะไปฆ่ามันทางไหนดี พาคุณกูที่หิวมาครับ
มาหาอะไรไหมมาฆ่ามันนะ
เฮ้ยนะไปจู่เอ้ยไม่ใช่นะไม่ด็อก เฮ้ย เรื่องขาดคนอาหาร
อีบักมันเข้าไปตายแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
ตายแล้ว หัวแตกด้วย
การบอกฆ่าตายเลย โน นี่ธนู
Op four, last stop.
ตายแล้วงานสนุกแล้วเอ้ยขอมั้งดิ
เอ้ยเสียดาย
Op four.
เว้ยเอ้ยไม่ได้คิวเลยมึงเห็นไหมเนี่ยนะ มึงก็เพิ่งด่ามันไปเมื่อกี้เองไอ้ไอ้ ทางนี้ดีกว่า
เลือดเหลือเก้าเลย
กูช่วยไหมให้กูช่วยไหม
ไม่ต้องอะไปไกล
Thank you my friend
อะไรของเอ็ง
น้ำตัวหนึ่งนะครับ
หัดฟังเสียงซีโฟมั่งนะเพื่อน
คุณรอดชีวิต ตรงนี้นะตรงนี้ เฮ้ยตรงรู้เออ
เก็บสี่เว้ย
Four eliminated.
มีตัวรอดดีมันดีงี้นี่เอง
ฮะ
ตัวรอดดีมีใจไปครึ่ง
ตัวรอดี เออว่ะ
Thermite, uh, if you come, she's right on your right side.
No, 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 no. Hold position.
Friendly, last operator standing. Op four eliminated.